สนับสนุนโดยบริษัทไทยผลิตภัณฑ์ยิปซัมจำกัดมหาชน จากที่ได้เห็นการผลิตชิ้นส่วนเครื่องมือทางการแพทย์กันไปแล้วนะครับ จากนี้ก็พร้อมที่จะเข้าสู่ขั้นตอนแรกของการประกอบชิ้นส่วนแล้วล่ะครับ พี่เก๋ครับเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปไหนต่อครับพี่
ก็เราจะเข้าไปดูในส่วนตั้งแต่เริ่มต้นของการผลิตเลยอะค่ะก็คือส่วนที่ชิ้นส่วนจะเข้ามายังส่วนของ
ครับ
clean room
โอเคไปที่ไหนพี่
ค่ะ ก็จะไปดูในห้องรับชิ้นส่วนตรงส่วนของ
ห้องรับชิ้นส่วน
part box อะค่ะ
Parts box
ใช่ค่ะ
ศัพท์เยอะแยะไปหมด Parts box ครับ
ค่ะ
Parts box คืออะไรเดี๋ยวเข้าไปดูได้ไหม
ได้ค่ะ
ซึ่งชิ้นส่วนที่ผลิตออกมานะครับก่อนที่จะเข้าสู่การประกอบได้จะถูกส่งผ่าน Parts Box ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่ทำหน้าที่กันอากาศภายนอกไม่ให้เข้าสู่ภายในอาคารนะครับพร้อมกับดูดฝุ่นหรือว่าสิ่งปนเปื้อนที่อาจจะติดมาระหว่างขนส่งชิ้นส่วนได้ ชิ้นส่วนที่ผ่านเข้ามาได้แล้วก็จะถูกนำไปสู่การประกอบครับ โอ้เข้ามาในนี้นะครับนี่คือส่วนของการประกอบชิ้นส่วนแล้วใช่ไหมพี่เก๋เข้ามาบรรยากาศในนี้นะครับโอ้โหนี่เป็นห้องแบบว่าห้องใหญ่มากนะครับแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ใส่ชุดสีฟ้าๆเหมือนเรานะครับนั่งเรียงรายกันอยู่เต็มไปหมดเลยครับแยกน่าจะเป็นแผนกเป็นโต๊ะต่างๆนะครับกำลังทำงานกันอยู่อย่างขมักเขม้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่กำลังประกอบอะไรกันอยู่พี่เก๋
ส่วนที่เราเห็นนี้ก็คือประกอบชุดให้น้ำเกลือค่ะ
ชุดให้น้ำเกลือเหรอครับ
ค่ะ
การประกอบชุดให้น้ำเกลือนั้นนะครับจะเริ่มจากการติดกระเปาะใสกับกับเข็มแทงถุงน้ำเกลือเข้าด้วยกันครับจากนั้นก็ปิดฝาครอบเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จส่วนแรกนะครับ สำหรับส่วนที่สองก็จะเป็นตัวปรับระดับการหยดของน้ำเกลือ เมื่อได้ทั้งสองส่วนแล้วนะครับก็จะนำมาประกอบรวมกันกับสายน้ำเกลือที่สายการผลิตครับซึ่งชิ้นส่วนทุกชิ้นที่เห็นนี้นะครับก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยละครับไม่เว้นแม้แต่เจ้าชิ้นส่วนเล็กๆอย่างชิ้นนี้ครับ โอ้ แผ่นเล็กจิ๋วๆนี่คืออะไรพี่เก๋
ตัวฟิลเตอร์ตัวกรองอะค่ะ
ตัวกรอง
ถูกต้องค่ะ
ในชุดใส่ให้น้ำเกลือนี่ต้องมีตัวกรองด้วยครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นตัวกรองอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปยังเส้นเลือดผู้ป่วยอะค่ะ
โอ้โห อ๋อนี่โอ้โหมันถ้าดูดีๆนี่คือเหมือนเป็นเป็นเป็นผ้าตะข่ายกรองแต่ว่ารูเล็กนิดเดียวเลยนะครับ
ใช่ ใช่
โอ้โหนี่ละเอียดมากเลยครับซึ่งเดี๋ยวก็จะต้องประกอบเข้าไปกับกับกับท่อที่เป็นท่อพลาสติกตัวนั้นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ นอกจากชุดให้น้ำเกลือแล้วนะครับอุปกรณ์สำคัญจำเป็นอีกอย่างที่ช่วยชีวิตเรานะครับก็คือถุงเก็บเลือดซึ่งก็ผลิตมาจากวัตถุดิบที่ได้จากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเช่นเดียวกันครับ
ตัวนี้มันจะเป็นพลาสติก พี วี ซี sheet อะค่ะ ซึ่งเป็น
พี วี ซี sheet
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเป็น medical grade
ซึ่งจะมาในรูปของแผ่น พี วี ซี นะครับที่เห็นเป็นม้วนใหญ่ๆจากม้วนนี้ก็จะถูกนำมาตัดเป็นชิ้นตามขนาดของถุงเลือดครับ แล้วก็นำมาประกบกันจากนั้นก็นำเข้าเครื่องนี้ครับซึ่งจะมีคลื่นความถี่สูงเชื่อมแผ่น พี วี ซี ให้ติดกันกลายเป็นถุงเลือดครับ โอ้ ขอชมหน่อยนะพี่ นี่นะครับ จากเมื่อกี้ยังเป็นแผ่น พี วี ซี ชีตแผ่นบางๆอยู่เลยนะครับ พอเข้าไปในเครื่องนะครับ ถูกเชื่อมต่อด้วยคลื่นคลื่นนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ คลื่นสามารถแบบเชื่อม พี วี ซี เข้าด้วยกันได้ไม่ต้องใช้ความร้อนนะ โหนี่โหแน่นมากครับ นี่ที่ผมพยายามจะทำให้พยายามทำให้เกิดการเสียหายดึงไม่ได้นะ
ค่ะ
แน่นเลยใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
โหสุดยอดเลยนะครับ นี่แป๊บเดียวออกมาเป็นถุงใส่เลือดแล้ว สวยงามมาก และเมื่อผลิตภัณฑ์ทุกอย่างประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ เพราะถึงแม้ว่าจะรักษาความสะอาดอย่างดีแล้วก็ตามนะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นจะต้องผ่านการฆ่าเชื้อโรคเสียก่อนนะครับ ด้วยเครื่องฆ่าเชื้อที่หน้าตานี่ดูแล้วเหมือนตู้เซฟขนาดใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ชุดอุปกรณ์การแพทย์ทั้งหมดนะครับ ก็ถูกส่งเข้าไปอยู่ในห้องฆ่าเชื้อนะครับ ที่ปิดประตูอย่างแน่นหนาเลยนะครับ แล้วก็ต้องอยู่ในนี้นะครับอีกประมาณ เก้า ชั่วโมงนะครับ หลังจากนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อุปกรณ์การแพทย์ที่ผลิตเสร็จแล้ว เดี๋ยว
ครับ
เอาไปขายได้เลยไหมครับ
ยังไม่ได้ครับ หลังจากที่เราฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเราส่งมาที่
ต้องทำอะไรก่อนครับ
lab นะครับ lab ก็จะมีการเอามาทดสอบสุ่มตัวอย่างดูนะครับ
ครับ
ว่าปลอดเชื้อไหมการใช้งานเป็นยังไงบ้างคล่องมือไหมเหมาะสมต่อการใช้งานที่ทาง
อืม ครับ อ๋อ
แพทย์พยาบาลเขากำหนดกันไว้
เราสมมติว่าเราตรวจสอบผ่านทุกอย่างแล้ว มั่นใจแล้วของของเรานี่ เราทุกวันนี้นี่เราจำหน่ายไปที่ไหนยังไงบ้าง
ครับ ก็หลังจากตรงนี้ไปแล้วเราก็มีการไปนำเสนอใช่ไหมครับว่าลูกค้าทั้งหมดที่สั่งไว้เนี่ยทุกอย่างโอเคตามที่เราทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ในเมืองไทยก็ประมาณเจ็ดร้อยโรงพยาบาลได้
ครับ ครับ เจ็ดร้อยโรงพยาบาลนี่คือเรียกว่าทุกภาคทั่วประเทศไทยเลยครับ
เจ็ดร้อยโรงพยาบาลครับผม ทั่วประเทศครับครับ
โอ้โห นี่จะเห็นได้เลยนะครับว่าวัตถุดิบตั้งต้นที่ได้จากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับ ไม่ได้มีประโยชน์แค่เป็นข้าวของเครื่องใช้อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของเราเท่านั้นนะครับ แต่สามารถนำมาพัฒนาต่อยอดทำเป็นอย่างอุปกรณ์การแพทย์นะครับ ที่สามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับคนเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งข้อดีของผลิตภัณฑ์จากปิโตรเคมีนะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่ตอบสนองความต้องการ หรือว่าอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของเราเท่านั้นนะครับ แต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อหมดประโยชน์แล้ว สามารถนำกลับมาแปรรูปใช้ได้ใหม่ครับ โอ้โห อ๋อ อ่าเอาละครับ อย่างที่รู้กันมาก่อนหน้านี้นะครับว่าข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของผลิตภัณฑ์ที่ได้จากปิโตรเคมีคือมีอายุการใช้งานที่คงทนยาวนานนะครับ แล้วก็สามารถนำแปรรูปกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเดินทางมาที่บริษัทวงพาณิชย์ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เพราะที่นี่ถือว่าเป็นธุรกิจรีไซเคิลที่ใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศไทยรวมถึงเป็นอันดับต้นๆของอาเซียนเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับคงจะได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีทุกอย่างนี้รีไซเคิลได้หรือเปล่านะครับ รวมถึงเขาจะมีวิธีการคัดแยกอย่างไรนะครับ รวมถึงกระบวนการขั้นตอนในการรีไซเคิลต้องทำอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ไป โอ้เครื่องดับครับ ไปต่อ จากเศษขยะที่ผมเห็นขวดพวกนี้จะมาเป็นพลาสติกรีไซเคิลได้ยังไงพี่สมไทยพาดูหน่อยได้ไหมครับ
จุดแรกพลาสติกเนี่ยจะมาลงในขั้นตรงนี้ก่อนเขาเรียกว่า
เรียกว่าจุดเขาเรียกจุดอะไรครับจุด drop ของ
จุด drop ของจุด drop ของพลาสติกรวมทุกชนิด
ครับ
เป็นกลุ่มของพลาสติกรวมทุกชนิดก็จะถูกมาที่นี่เห็นไหมอย่างนี้ก็มาอย่างนี้ก็มาทั้งนี้มันต่างชนิดกัน
จุดแรกนะครับของการรีไซเคิลก็คือจุดคัดแยกก่อนครับคัดแยกตอนนี้คือพี่สมไทยว่าแยกของที่จะไปรีไซเคิลยากของยากออกมาก่อนใช่ไหมพี่
ถูกต้อง
ก็คือจะอยู่ในเข่งนี้นะครับเท่าที่ดูนะครับอย่างที่เห็นชัดๆเลยคือของที่ไม่เกี่ยว
ครับ ใช่นะมันจะมีเหล็ก
อย่างตาชั่ง
อ่าจะเป็นข้างนอกเป็นพลาสติก
แต่
อ่าแล้วนี่เป็นพลาสติกที่หลายชนิดปะปนมามีน็อต
ครับ อ่ามีข้างมีเหล็กมีอลูมิเนียม
มีน็อตมีเหล็กอย่างนี้นะ
ครับ อย่างนี้จริงๆส่วนที่เป็นพลาสติกสีส้มๆนี่ก็รีไซเคิลได้แต่ต้องแยกออกมาก่อนเดี๋ยวต้องไปแยกส่วนก่อน
ฮะ อ่าสามารถรีไซเคิลได้ครับ ใช่ครับ ใช่เห็นไหมไฟฉายเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาก็ต้องไปแยกอย่างนี้
ถ่านไฟฉาย อ๋ออ๋อจริงๆถ้าถอดมาเดี๋ยวก็ไปเข้าไลน์
ใช่ ถูกต้องเห็นไหมเนี่ยนี่คือสิ่งเหล่านี้นะ
รีไซเคิลได้ และนอกจากจะคัดแยกขยะพลาสติกจำพวกที่รีไซเคิลยากออกก่อนแล้วนะครับก็ยังต้องคัดแยกพลาสติกประเภทที่จมน้ำออกก่อนด้วยครับโดยการนำไปลอยน้ำดูจริงๆครับเพราะถ้าสังเกตด้วยตาเปล่านะครับอาจจะไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าเป็นพลาสติกประเภทไหนนั่นเองครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการทดสอบคุณสมบัติต่างๆเพื่อที่จะระบุประเภทของพลาสติกอย่างที่พี่สมไทยกำลังทำให้ดูอยู่นี่ด้วยล่ะครับ
เราเห็นใสๆคล้ายๆกันแต่พลาสติกนี่ไม่เหมือนกันนะทีนี้ดูนะเห็นไหม
อ้าวไม่ ตัวนี้คือพลาสติกอะไรครับที่พี่สมไทยติดอยู่
อ่าจุดไฟติดเขาบอกถ้าจุดไฟติดแล้วไม่ติดไฟดูดึงไฟออกนะจะดับทันที
อ๋อ
จุดไฟติดแล้วไม่ติดไฟเขาเรียก พี วี ซี ครับ
พี วีซี
แล้วถ้าใส่น้ำลงไปเนี่ยจะจมน้ำ
ครับอืม
นะนี่คือจุดของมันนะแต่ส่วนพลาสติกอันอื่น จุดไฟติดแล้วติดไฟ
อันนี้ก็คืออีกประเภทหนึ่ง
ใช่
แต่ละอย่างพลาสติกแต่ละประเภทก็จะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกัน
อันนี้มาทำเป็นเส้นใยเส้นใยสังเคราะห์พอเป็นเสื้อผ้าได้ครับ
อ๋อ โอ้โหนี่เห็นอะไรนี่เป็นแบบว่าเห็นเป็น product ต่อยอดได้หมดเลยนะพี่
เห็นไหมครับเนี่ย อ่าทำเป็นก็มาทำเป็นเสื้อวงพาณิชย์ให้เราได้ใส่กันนะครับเดี๋ยวถือไว้ก่อน
เฮ้ยโอ้โหพี่สมไทยจะลองให้ผมดูเลยฮะ อันนี้เป็นขวดน้ำอัดลมนะครับทำจากพลาสติกใสๆ พี อี ที ซึ่งรีไซเคิลแล้วเป็นเส้นใยทำเสื้อของพนักงานวงพาณิชย์ซึ่งพี่สมไทยนี่ไม่รอช้าจะลองเผาให้ดูเลย
ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันใช่ไหม เห็นไหม
ครับ
เห็นไหม
อ๋อลักษณะจะเหมือนกับที่
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
ที่เมื่อกี้พี่สมไทยเผาเผาตัวนั้นให้ดู
เห็นใช่ แล้วดูอันนี้นี่ดูอันนี้นะ
นี่ก็เป็นพลาสติก พี อี ที คืออันนี้ถ้าเป็นผ้าจริงๆก็คือไหม้เหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ต้องไม่ใช่
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นเสื้อผ้าผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนอย่างนี้มันจะลามจะลามลุกติดเลย
ไม่ได้ถ้าเป็นคอตตอนอะไรมันจะไม่ไหม้ใช่ ใช่ใช่
แต่อันนี้ก็คือพิสูจน์ว่าตัวนี้ทำมาจากพลาสติกรีไซเคิลจากขวดน้ำดื่มสีเขียวประเภทนี้นะครับเฮ้ยแล้วอย่างนี้เสื้อพี่เขาเสียเป็นรูเลยพี่
ใช่ ใช่ ถูก เดี๋ยวไม่เป็นไรไปเบิกใหม่แล้วเก่าแล้วก็ไปรีไซเคิลใหม่กลับมาใช้ใหม่
อ๋อ โอ้เก่าแล้วไม่ต้องไปเป็นผ้าขี้ริ้วด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับไม่มีตายครับ
เอาไปรีไซเคิลใหม่
ไม่มีตายเสื้อตัวนี้ไม่มีตายคนตั้งหากที่ตายได้
โอ้ โอ้โหใส่ยัน
เสื้อตัวนี้ยังไงก็ไม่ตายเก่าขาดยังไงก็ไม่มีตายใช่ต่อไปคนนี้ตายแล้วเอาเสื้อตัวนี้มารีไซเคิลทำให้ลูกเขาได้
ใส่ยันหลานโตเลยนะ <laughs> แล้วคนตายไปรีไซเคิลได้ไหมพี่
ยังคิดไม่ออกครับ
ยังไม่ได้นะ
รีไซเคิลยังไงกำลังปลุกจากหลุมอยู่
<laughs> ซึ่งหลังจากนี้นะครับเหล่าบรรดาพลาสติกที่ผ่านการคัดแยกในจุดแรกนี้แล้วนะครับก็จะถูกลำเลียงไปตามสายพานเพื่อส่งต่อไปให้กับแผนกคัดแยกประเภทพลาสติกกันต่อไปครับ
แล้วเดี๋ยวพี่ต้องทำอะไรต่อครับตรงจุดนี้
อ่ะ อันเนี้ย คนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีการแยกเขาเรียกว่าประเภท เอช ดี พี อี รวมสีซะก่อนเห็นไหม เอช ดี พี อี รวมสี
ต้องแยกตรงนี้ต้องแยกมีอะไรบ้างพี่แยกประเภทของพลาสติกอะครับ
ใช่ถูกต้อง นี่เขาแยกพี พี เห็นไหมเนี่ยเขาจะคนหนึ่งจะแยกอย่าง
อ๋อ
ซึ่งการคัดแยกพลาสติกแต่ละประเภทออกจากกันนั้นนะครับ นอกจากเรื่องของทักษะประสบการณ์แล้วก็สังเกตได้ง่ายๆครับจากสัญลักษณ์รีไซเคิลที่เป็นรูปสามเหลี่ยมที่ภายในมีตัวเลขกำกับอยู่นั่นเองครับ ซึ่งประเภทที่หนึ่งก็คือ พี อี ที หรือว่าเพชรครับ จะเป็นพลาสติกจำพวกขวดพลาสติกใสนั่นเองครับ ประเภทที่สอง เอช ดี พี อี จะเป็นพลาสติกที่มีความหนาครับ อย่างเช่นพวกขวดน้ำขาวขุ่น ประเภทที่สาม พี วี ซี เป็นพลาสติกที่มีความแข็งแรงทนน้ำจำพวกท่อน้ำครับ ประเภทที่สี่ แอล ดี พี อี เป็นพลาสติกทนอุณหภูมิต่ำจำพวกกล่องและอาหารแช่แข็งครับ ประเภทที่ห้า พี พี เป็นพลาสติกทนอุณหภูมิสูง อย่างเช่นกล่องอาหารที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ครับ ประเภทที่หก พี เอส เป็นพลาสติกจำพวกโฟมครับ ประเภทที่เจ็ด เป็นพลาสติกที่นำเอาพลาสติกหลายๆชนิดมารวมกันครับ ซึ่งทั้งเจ็ดประเภทนั้นก็จะสามารถนำมารีไซเคิลให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ตามคุณสมบัติของพลาสติกแต่ละชนิดนั่นเองครับ และเมื่อพลาสติกทั้งหมดถูกคัดแยกประเภทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะถูกส่งต่อไปยังแผนกคัดแยกสีต่อไปครับ
อ่านี่ครับตรงนี้นะครับแยกสีอย่างเดียวนะครับอย่างช่องผมเป็นสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินนะครับพอแยกได้ก็โยนลงไปในรางที่อยู่ข้างๆนะครับ เจ้าพลาสติกสีฟ้านี่ก็จะไหลลงไปกองรวมกันอยู่ข้างใต้นู่นเต็มไปหมดเลยครับ
ซึ่งโกดังทางด้านล่างนั้นนะครับ ก็จะแบ่งประเภทของพลาสติกตามหมวดสีไว้อย่างเป็นหมวดหมู่เต็มไปหมดเลยละครับ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งยังไม่รวมกับพลาสติกประเภทชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่จะถูกจัดเก็บไว้อีกโกดังหนึ่งโดยเฉพาะเลยทีเดียวละครับ
โอ้นี่เข้ามาในอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับพี่สมไทยพามาเป็นเหมือนเป็น อีกห้องหนึ่งเป็นโกดังข้างในนี่ไม่ใช่ร้านขายอุปกรณ์ไอทีนะครับแต่ว่าจะเต็มไปด้วยแบบผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากเอ่อเหมือนคอมพิวเตอร์เหลือใช้ใช่ไหมพี่ตรงนี้ก็พลาสติกเหรอครับที่เราเห็นเขียวๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับเป็นพลาสติกอีกชนิดหนึ่งครับ
นี่ก็มารีไซเคิลได้โอ้โหแล้วที่เหลือไปทำอะไรอะครับที่มันไม่ใช่พลาสติกแล้วอะครับ
แต่ไม่ได้มีเพียงแค่ชิ้นส่วนพลาสติกเท่านั้นนะครับที่มากับแผงวงจรคอมพิวเตอร์พวกนี้ แต่ยังมีของแถมที่ทำให้ผมต้องอึ้งเลยทีเดียวละครับ
โอ้โหแล้วที่เหลือไปทำอะไรอะครับที่มันไม่ใช่พลาสติกแล้วอะครับ
มันก็เป็นทองคำอะครับ
เฮ้ย ที่เราเห็นสีทองทองเนี่ยเหรอพี่
เนี่ย ใช่นี่ไงเห็นไหมดูสีสันดิครับ ดูสีสัน
นี่สีทองนี่คือทองคำจริงๆเหรอฮะ
ใช่นี่คือทองคำครับ
โอ้โห
สุดยอดนี่คือทองคำในชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เราคิดไม่ถึงแล้วเราก็ลืมมันไป
อืมโอ้
ครับเนี่ยครับแล้วเราก็มองข้ามมันไป
เฮ้ย
และนี่แหละครับ ข้อดีของการรีไซเคิลซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าขยะแต่ละชิ้นนั้นถ้ารู้จักจัดการกับมัน เราก็จะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ อย่างเช่นพลาสติกที่ถูกคัดแยกชนิด แยกประเภท แยกสีเรียบร้อยแล้ว ก็จะถูกส่งเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลโดยการนำไปบดให้เป็นชิ้นเล็กๆในเครื่องบดขนาดใหญ่ครับ จากนั้นก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำไปอบให้แห้ง เท่านี้ก็จะได้พลาสติกที่มีคุณภาพที่เป็นสินค้าของที่นี่แล้วล่ะครับ
โอ้ หอมไหมฮะ ขนาดนั้นเลยนะ อ่านี่นะครับอันนี้เป็นพลาสติกนะครับที่ผ่านกระบวนการรีไซเคิลนะครับทั้งตัดเป็นชิ้นเล็กๆนำไปล้างแล้วก็อบด้วยความร้อนนะครับตอนตอนนี้แห้งออกมาแล้วนะครับนี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ หอมพี่สมไทยว่าหอมมาก พี่สมไทยครับแล้วอย่างนี้เนี่ยพอเราแยกเราแยกสีแยกประเภทเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าที่มาซื้อนี่ส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรแล้วเป็นเขาเป็นใครกันบ้างครับ
อ่า คือลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมในระดับนานาชาติซึ่งมีทั้งในประเทศไทยแล้วก็มีทั้งต่างประเทศ
ครับ ครับ
สมมุติว่าถ้าหากว่าเป็นลูกค้าที่ทำเชือกทำแหอวนเขาก็จะมาซื้ออย่างนี้ไป
อ่า เอาแบบนี้
กับอย่างนี้ไปหรือบรรจุภัณฑ์แชมพูอะไรใหม่ๆก็ถ้าผู้ใช้สีแดงก็จะมาซื้อสีแดงไปผู้ใช้สีเขียวจะมาซื้อสีเขียวไปแกลลอนน้ำมันเครื่องสีเทาๆก็จะซื้อสีเทาไป
อ๋อ ครับ อ๋อสีน้ำเงินก็สีน้ำเงินไปอ๋อ
อย่างนี้ครับใช่ครับอย่างนี้เขาจะไปใส่แม่สีหลักอีกทีหนึ่ง
ครับ
ให้เกิดสีนี่เข้มข้น
แล้วนอกจากจะไปผลิตเป็น ผลิตภัณฑ์รีไซเคิลต่างๆแล้วเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมพี่
ทางเลือกอีกทางหนึ่งนั่นก็คือเป็นเชื้อเพลิงทดแทนหรือพลังงานทดแทนถ่านหินลิกไนท์
ครับ
ส่วนแรกเนี่ยก็ไปทำเป็นเชื้อเพลิงทดแทนให้กับโรงงานปูนซีเมนต์นะครับส่วนที่สองไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า
อ๋อ ครับ
นะครับเป็น gasifier ซึ่งเป็นระบบปิดไม่มีปล่องควันออกไป
ครับ อ๋อ
นะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องทางเลือกที่เป็นพลังงานทดแทนยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับการจัดการขยะพลาสติกชนิดที่รีไซเคิลแล้วไม่คุ้มค่าครับ
ครับ โอ้โห
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจากก๊าซธรรมชาติหรือว่าน้ำมันดิบที่เคยถูกใช้เป็นเชื้อเพลิงที่มีแต่ใช้แล้วหมดไป แต่ด้วยความรู้ทางปิโตรเคมีจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับทรัพยากรธรรมชาติได้หลายเท่าเลยนะครับ ทั้งการก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย ทั้งช่วยสร้างเงิน สร้างงาน และทำรายได้เข้าประเทศได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ถึงแม้ว่าปิโตรเคมีนั้นจะดีสักแค่ไหน ก็ต้องขึ้นอยู่กับมนุษย์เราเป็นสำคัญนะครับ ที่จะเป็นผู้จัดสรรจัดการบริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้ ให้เกิดประโยชน์อย่างสมดุลในทุกด้าน ทั้งกับธรรมชาติ กับตัวเรา กับสังคม รวมถึงประเทศชาติด้วยครับ พลิกมุมใหม่ใส่ใจโลกคุณผู้ชมทราบกันหรือไม่ครับว่าแสงแดดจ้าๆตอนกลางวันในวันที่ทำให้ใครหลายคนต้องหลบอยู่แต่ในที่ร่มนั้น มีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะครับ โดยเฉพาะกับการช่วยลดการสูญเสียพลังงานที่เราต้องใช้ไปในการซักผ้าแต่ละครั้งครับ เพราะว่าการใช้เครื่องซักผ้าชนิดปั่นแห้งในตัวเพียงแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เราจะต้องเสียค่าไฟมากถึง หกร้อยยี่สิบสี่ บาทในแต่ละปี และสมมุติว่าทุกครัวเรือนในประเทศซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าแบบปั่นแห้ง การปั่นผ้าให้แห้งด้วยเครื่องจะทำให้ประเทศต้องเสียค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าสูงถึงกว่า สี่สิบสี่ ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าหากเราลองปรับมุมมอง เปลี่ยนนิสัย ตื่นเช้าสักนิดซักและตากผ้าก่อนแดดออกสักหน่อย เราก็จะได้ผ้าผ่านการฆ่าเชื้อจากรังสีอัลตราไวโอเลตแถมยังได้กลิ่นหอมๆของแดดโดยไม่ต้องง้อน้ำหอมอีกด้วยล่ะครับ คราวนี้ก็ทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าแสงแดดร้อนๆนั้นจริงๆแล้วก็มีประโยชน์ และเป็นผู้ช่วยชั้นเยี่ยมของคุณแม่บ้านได้ไม่น้อยเลยล่ะครับ
เชื่อหรือไม่ว่าปลาดุกที่เรากินกันนั้นเป็นปลาดุกลูกครึ่ง
เจ๊แมวอันนี้คือพ่อปลาดุกรัสเซีย
ใช่ใช่
ตัวใหญ่มาก
แล้วจริงหรือเปล่าที่การซื้อขายปลาดุกต้องอาศัยโชค
ได้ไปเท่าไหร่นะคะ
ได้หกพันค่ะวางไว้หมื่นสอง
รวมตะลุยไปในเส้นทางของปลาดุกที่คุณค่าเกินกว่าเสียบไม้ย่าง ในกบนอกกะลาอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายนนี้ สิบสี่นาฬิกาทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
อะไรพี่อันนี้คืออะไร
อันนี้อุทยานทองคำ
โอ้นี่นี่ก็มานั่งตรงนี้ท่ามกลางภูเขา
ภูเขาเงินภูเขาทองมา
ไหลมา โอ้โห
ไหลมาเทมาไหลมาเทมา
เสกได้เสกได้ ถ้าวัยรุ่นวัยรุ่นเขาเรียกว่าฟินมากนั่งอยู่นี้ฟินมากเลยนะพี่
ปิติเลย อย่างนั้นอย่างนั้นครับ